เฉพาะเธอนี่แหละ คนอื่นก็ไม่
ไม่
high
ไม่
high season เฉพาะสมศรี
ไม่มีวัน
ไม่มีวันหยุดเลยเหรอ
เออ
สู้ๆนะเธอ
แต่ต้องช่วยหลวงละเต็มเดือนเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยว
เออ เต็มเดือนอีกแล้วเหรอ
ตั้งแต่ได้จะมา3 ครั้งแล้วนะช่วยหลวงอะ
3 เดือนเต็ม
3 เดือน3 เดือนที่ไม่ได้หยุดเลย
3 ครั้งที่ แต่มันสลับเดือนอยู่นะ
อ่า
เขาบอกว่าอุตส่าห์
อยู่ตรงนี้
เออ
เห็นลักษณะของร่องตรงนี้ไหม
เออ
ถ้าฝนตก จะกลายเป็นแม่น้ำแม่กลอง
ทำไมถึงเป็นแม่กลอง
เนี่ยมีกลองอยู่ตรงนี้ไง
อืม
แต่ถ้าน้ำเมยไหลไปตรงนู้นเป็นแม่น้ำเมย
ไม่นะ
อืม
มีภาชีด้วย
มีภาชีด้วย
เออ มีภาชีด้วย
ไหลไปรวม
เออ ไหลไปรวมกันตรงนู้น5 บาทก็เอา3 บาทก็เอา เออ เอาสิ
ในช่วงข้าวยากหมากแพง
ชมจากนิวซีแลนด์ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เล่นเล่นควอนตัมหรือยัง
ควอนตัมยังเลย
ควอนตัมฟิสิกส์อ่ะ
แม่กวาดต้องเข้าละหนึ่งรถ10 ล้อเออ
ควอนตัมฟิสิกส์อันนี้เนาะทะลุมิติ
มุก3 บาท5 บาทชอบมากค่ะ
เต็มหมดเลยใช่ไหม
พี่ตั้มไม่มีวันหยุดเลยเหรอ
ก็นี่3 วันแล้ว
ก็เขาบอกแล้วไงว่า high season มัน high season เฉพาะเธอนี่แหละ คนอื่นก็ไม่
ไม่
high
ไม่
high season เฉพาะสมศรี
ไม่มีวัน
ไม่มีวันหยุดเลยเหรอ
เออ
สู้ๆนะเธอ
แต่ต้องช่วยหลวงละเต็มเดือนเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยว
เออ เต็มเดือนอีกแล้วเหรอ
ตั้งแต่ได้จะมา3 ครั้งแล้วนะช่วยหลวงอะ
3 เดือนเต็ม
3 เดือน3 เดือนที่ไม่ได้หยุดเลย
3 ครั้งที่ แต่มันสลับเดือนอยู่นะ
อ่า
เขาบอกว่าอุตส่าห์ตั้งใจฟังค่ะเมื่อกี้ที่แอดกำนันอธิบายเรื่องทางน้ำโถเอ้ย
โจเอ๋ย
โถเอ้ยค่ะ แอดกำนันมาแล้วร่วมแจมหน่อยค่ะ สนุกมาก เออ ต้องมาแล้วล่ะเนาะแม่เนาะ คิดถึงนะคะ แอดกำนันทุกคนบอก
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลา3 วินะ
อุตส่าห์ตั้งใจฟังใช่ไหม
ที่เขาจะถอย
เออ ตั้งใจฟังอย่างดี อะไรนะพี่กี้บอกอะไรนะ ให้เราหยุดหรอหรือยังไงนะ ทำอะไรนะ
ขอยืมแป๊บหนึ่ง
ขอยืมยืมอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อยืมมือถือเหรอ
โอ้
โอ้
โอ้หาวหาวหาว
ยแบบนี้ละแบบนี้ละ เกี่ยวพุงแล้วหนึ่ง
พ่อว่าอะไรเมื่อกี้
อะไรอ่ะ เธอเราต้องหลบหลังแล้วล่ะ
พ่อว่าอะไร
เดี๋ยวเราจะติดไปเป็นวอลเปเปอร์
แล้วใครมาฝากรอยเท้าไว้เต็มเลย
อุ้ยทำไมเขาลงไปทำอะไรกันน่ะ
เป็นโคลนละเอียดนะไปพอกตัวได้
ทักทายแอดกำนันค่ะ
อันนี้น่าจะอันนี้
เป็นความซุปตาไม่ได้หยุดเลยแม่จริง
มาลง
สมศรีนี่คือคิวแน่นมากนะคะ
สมศรีเป็นแบบสีทอง
ยิ่งกว่าพระอ้ำพัชราภานะคะ
แล้วหางสมศรีนี่ฟูฟ่องกัน
เนาะสวยเนาะหางสมศรีสวยมาก
หางสมศรีแบบผมวันยอง
เออ ฟูฟ่องมากดูสิ
ฟาร์มผม
นี่ไปดูใกล้ๆสิเธอ ให้เห็นว่าหางช้างเนี่ย เส้นใหญ่แล้วก็หนามากนะคะ เหมือนเส้นเอ็นเลย แล้วบางเชือกที่ไม่มีหางก็คือโดนแมงแทะแม่
มีนักท่องเที่ยวเอามาให้นะ
เนาะเป็นพวกที่
โอ
มาจากสุรินทร์
เป็นแบบ
้
เขาถามซื้อ
ดวง
ไม่ได้
ว้ายไม่
อะไรพวก
เดี๋ยวโดนจับ
ได้ เดี๋ยวโดนจับไปเลยนะคะ
เขาให้ 30,000
ฮะ
ที่
40,000
บางทีเขาจะดึงถอนเองเหรอ
นี่เราไม่ขายอวัยวะช้างนะคะ แม่สักส่วนเลยนะคะเป็นระเบียบของเราเป็นระเบียบของเรานะคะ สักอย่างแม่
อาจจะเป็นแบบ
แต่ถ้าแบบบางทีเขาก็เจอตกนะอยู่ที่หลักบางทีเขาก็หลุดร่วงเหมือนผมเรานี่แหละนะคะ
ชันๆอย่างเงี้ย
แล้วบางช่วงช้างเขาเล่นกันรุนแรงแม่เขาดึงห่างกันแบบขาดเป็นกระจุกเลยนะ
อ๋อ
เคยเห็นต่อหน้าต่อตาเลยฮ่าหลุดเป็นกำ
เหมือนเด็กยุมหัวกันเงี้ยเหรอ
ใช่อยู่หัวกันแล้วดึงเธอ ให้กำนันกับปอปอไปไลฟ์ค่ะและไปไลฟ์มีนาค่ะสนุกแน่
เขาชอบหยิบเอาใส่ปากด้วยแหละช้างแต่ละเชือกอะแปลกประหลาด
สมศรีช้างเผือกตลอดเว นี่ขนาดใช้แปรงทองเหลืองแล้วนะแม่
กลูต้ากลูต้า
กรูต้าใช่ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ
ใช่เป็นช้างกลูต้า
วันนาดีเราเคยเจอกันแล้วนะกับควานพี่เตี่ยมดีใจแล้วขอบคุณแอดปอปอนะคะที่เก่งมากแค่รูปถ่าย
ที่ถามเราเขาแย่กินนะอยากเข้าแล้วเนาะ
จางๆยังจำได้ว่าช้างยังจำได้
หอม
หอมเนาะ
ทุกเชือกเลยแล้วจะไปหาถ่ายรูปกันใหม่นะคะได้ค่ะแม่ดาวต้องมานะ
หอม นึกถึงตอนละออนเวลาอย่างก็ห้องเรียนอยู่ใกล้โรงอาหารนะ
คราวนี้จะไปถ่ายรูปกับควานปาร์คโอ้แม่
มัน
เวลาถ่ายรูปก็ลวนลามไปด้วยนะคะ
เวลาเขาแย่กินนะ
10 โมงป่ายนี่ก็
ตูดเธอนั้นขออยู่สักทีได้ไหมนะ
นี่เรายิบเข้าโรงอาหาร
เปลี่ยนชื่อสีเธอค่ะ
ขึ้นหน้าต่างมาดู
อืม
เรียกสีว่าพัชราภาแอปทักษะออนค่ะ
เข้าห้อง
ขบก้นสีให้หน่อยอู้มันเขี้ยวนะแม่เนาะแล้วดูเวลาเดินนะกระเพื่อมตึงตังตึงตัง น่าขบเหลือเกินนะคะ หิวแล้วเหรอแม่ มาสั่งมื้อกลางวันใช่ไหม ก้นสีหน้าหยุ่มมากแม่ดูเถอะ ดูคนห่างสิความอวบของคนห่างจะได้อยากขบมากนะคะ
ขวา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 
สีก้นก็หน้าหยุ่ม
ขวา ขวาเพื่ออะไร
จริง
ขวาขวาขวา ขวา วางลง ไป
ไหนดูซิไหนดูซิดูซิดูตูดสิเนี่ย ดูตูดสิเนี่ย ขอจกเหนียงหน่อย ขอจกเหนียงหน่อยสิ ไปเลย มันเขี้ยวจังเลยตูดเนี่ย ตูดเนี่ยมันเขี้ยวจังเลย สมศรีอวบกำลังสวยค่ะโอ้มีอ๋อแบ่งด้วยแบ่งด้วยแบ่งคนละใบ
เอามือ
แบ่งคนละใบ
ไปเฮ้เฮ้เฮ้กันคนละ
จะอิ่มไหมเนี่ยพ่อ ใบนี่ก้านมีหนามนะโคตรแหลมอ่ะ
ก็กินได้
ใช่เขากินได้เพราะว่าผิวเขาหนา
เข้าห้องน้ำมั้ง เป็นไงมั่งก่อน เอาเปียกเอาเปียกแค่ไหนวันนี้ นิดเดียวพอ
นิดเดียวพอ
มันต้องเปียกทั้งหมดเลย
นิดเดียวพอเท่ากับ <laughs> นิดเดียวพอเท่ากับเพียงหมด รองพื้นแน่นมากสีนะคะวันนี้ สมศรีเคยโดนเพื่อนแกล้งไหมคะสวยเกินมีแม่นะคะ สมศรีโดนแกล้งอยู่นะคะ
สปริงเวย์
ไม่ใช่สไลเดอร์ สปริงเวย์
หาวหาวสปริงเวย์ภาษาไทยเหรอ อะไรอะสปริงเวย์เราจะเรียกว่าอะไร
ก็ตีน้ำล้นอ่ะ
น้ำล้นใช่ไหม
ที่ว่าลงมาเนี่ย
มันเป็นเหมือนที่กันน้ำแล้วก็ให้ล้นออกอะที่รักเราจะบอกว่ายังไงดีวะสปริงเวย์
สปิลเวย์ก็เหมือนฝายน้ำล้นเงี้ยเหรอ
ฝ่ายน้ำล้นใช่ไหม
จุดน้ำล้นจุดระบายน้ำล้น ความจริงไม่ใช่สปริงนะเขาเรียกว่า spill
Spillway
SPILL
เออ spill
spill ที่แปลว่าล้นกระชอกอ่ะ
spillway เออ
แล้วคนไทยก็สปริงเวสปริงเว
springway เออ springway springway นะคนเมียงเออ
ไม่ใช่คนไทยนะคนเมียง
ฝายน้ำล้นค่ะนี่ไงฝายน้ำล้นค่ะ อุ้ยชิชิคนสวยสวยมาก พื้นข้างหลังเป็นสีเขียวคือรสสำหรับช้างนะคะสวยมากจริงๆดูซิแม่ดูหน้าเขาสิ หน้านางสวยนะ
ปุงปงอย่างฟันงวงอย่างหนู
อ้าวเคาะอะไรอะลูกเคาะอะไรอะลูก
เบามากะเดี๋ยวเขาต้องลบ AI หน่อยก่อน
ไหน AI ไหนภูพาน
เออภูผาน จำพิษมั้งหันค้นสูงไงไปได้
AI ยังบ่หมาเตีย ประตูน้ำล้นค่ะต้องเอาสาวๆที่ถูกแกล้งมารวม
โอ้
ใครอะ ใครกรี๊ดใครกรี๊ด
เขาได้กลิ่นอะไรกันหรือเปล่า
หยิบแปลงเอออะไรอ่ะ
เพราะ
เนื้ออุ่นร้องอะไรฉี่แตกด้วย ร้องอะไรอ่ะพ่อเต้า ผมมีละ
กระตุ้ยกันไป
ผมมี แล้วก็ จับหางมันจะดึงไว้แต่ไม่อยู่
จะวิ่งไปไหน
เออ เออเธอไปไหนอะเธออย่างนี้นะคะ
เขาได้กลิ่นอะไรกัน
ร้องแหงมากเกิดอะไรขึ้น คึกคักมากวันนี้ น้องเป็นไรอะพี่เต้าตื่นเต้นตกใจอะไรมีกลิ่นฉี่ผู้ชายเหรอหรืออะไร
เพราะเมื่อกี้ พาชีเดินมาก็ฟาดงวงหนึ่งละ
เออ
มุมนั้นเห็นแล้วมีกลิ่นอะไรหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวต้องถามเด็กๆต้องถามพี่เต้าแหละ น้องได้กลิ่นอะไร แล้วอึฉี่กันเต็มเลยอะ
ถ้าเขาได้ร้องก็คือเขาฉี่อะฉี่เอือ
เออ ฉี่แตกอึแตกเลยนะคะ ยังไม่หยุดเลยนะคะ <laughs> เพลินมากวันนี้การกรีดเออ แล้วดูในโรงแท็กซี่ ในโรงแท็กซี่ก็คือไม่สนอะไรทั้งนั้น <laughs> ไม่สนอะไร
อะไรกันดีเด็กพวกนี้อย่างเงี้ย
เออ ร้องอะไรกันนะเธอนะคะ
หางใครยกสูงสุดอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเสียงร้องขนาดนี้เลยค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นอ๋อใบบัวมาไหมคะวันนี้ใบบัวไม่มานะคะเสียงกรี๊ดนี้เป็นของเริ่มจากเนื้ออุ่นที่ดังจากตรงนี้นะเมื่อกี้เนื้ออุ่น แล้วก็ร้องไม่หยุดเลยนะคะไม่รู้เพราะอะไร ต่างกับที่กระบี่เมื่อเช้ามากค่ะเมื่อเช้าคิดว่าไลฟ์เงียบ <laughs> กระบี่มีคุณป้าแม่นะคะคุณป้าก็จะไม่ค่อยกรีดกราดเท่าไหร่นี่ยังเป็นสาวรุ่นต่างๆนะคะก็จะมีการส่งเสียงบางทีตอนเช้าๆที่เขาลงมาจากหลักมัดอะค่ะแต่ละเชือกเขาจะมัดอยู่ตามจุดต่างๆเนาะที่ค่อนข้างห่างกันนะคะเวลาที่เขาลงมาเจอกันตอนเช้าก็จะกรีดกราดกันแบบนี้เลยแม่นะคะเหมือนเป็นการทักทายเธอเมื่อคืนนอนเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝันไหมฝันอะไรบ้างนะคะ
พี่โจ้เขามาหาฉัน
พี่โจ้มาหาฉันเมื่อคืนแหละอย่างนี้เหรอได้เหรอเธอ <laughs> เห็นอาชัยเดินควบเร็ว ด้วยขาอวบๆเมื่อกี้ <laughs> เพื่อนรักมาจะทำเหมือนกันค่ะโวยวายสไตล์อุ่น เสียงจุลศิกค่ะ เหมือนที่ไปงานวันเกิดมูทูเลยแม่แม่มองหน้ากันเราจะหลบตรงไหนกันดีนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรแม่นะคะถ้ามีก็จะต้องมองจากสีหน้าพี่ควานก่อนแม่ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าพี่ควานหน้าเหวออ่ะ สิงหา สิงหา
เออ
สุดปอดไปเลยนะคะ
โอ้วันนี้ช้างเสียงดังตื่นเต้นเด็กแน่เลยนะคะน่ะน้องๆมาแล้วนะคะพี่ช้างมาแล้วถ่ายรูปจับสัมผัสกันได้นะคะอยากป้อนอาหารด้านขวามือสำหรับนักเที่ยวป้อนอาหารช้างได้ตะกร้าละ50
โอ้โหเสียง
บาทนะคะในส่วนของกิจกรรมเช้านี้เราจะได้ชมช้างอาบน้ำ
วันนี้พากันขี้เต็มลานไปหมดเลยค่ะ สิงหาสุดปอดอีกแล้วแม่นะคะ
ขี้กันให้เสร็จเลยนะลงน้ำจะได้ไม่ต้องขี้
ค่ะ 10โมง 45 และต่อด้วยการแสดงความสามารถของช้าง
ใช่ ลงน้ำจะได้ไม่ต้องขี้อีกต่อไปนะคะ
ในห้องเรียนรอบเช้าวันนี้ 11 โมงนะคะที่นี่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยมีช้าง 120 กว่าเชือกค่ะอยู่ในความดูแลขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถ้าน้องๆอยากลองจับสัมผัสพี่ช้างนะลองมาจับได้เลยนะตัวเป็นๆนะคะที่นี่ไม่ได้ใส่ถ่านนะและกินอาหารตามธรรมชาติเฉลี่ยวันหนึ่ง
หูแทบหนวกค่ะ วันนี้มีแต่นักร้องค่ะทะลุหูฟังแล้ว
200 กิโลกรัม อยากถ่ายรูปยืนใกล้ๆขอบรั้วถ่ายรูปได้ให้เวลาประมาณ5
สุดปอดจริงนะคะ
นาทีค่ะก่อนน้องช้างจะ
สิงหาร้องไม่กี่อย่างค่ะ
ไป
ไหน
พี่ภูพันธ์แกล้ง
อาบน้ำนะคะ
สิงหา mini heart เห็นไหม
สิงหา mini heart อีกแล้วใครไปทำอะไรนางนะ ใครไปทำอะไรให้น้องหวาดระแวง
เขา ได้กลิ่นอันตรายอะไรหรือเปล่า
เนาะทำไมถึงร้องกันขนาดนี้เพราะว่าเมื่อกี้พอพาชียื่นหน้ามาแล้วก็เคาะงวงเหมือนเตือนเพื่อนเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
เออเขาได้กลิ่นอันตรายแถวนี้เปล่า
กลิ่นอะไรที่เขาไม่คุ้นเคยอ่ะ ค่ะหนุ่มลูกครึ่งนะแม่นะ แอร์สาวสุดยอดค่ะแก้ไขสถานการณ์เก่งแม่แล้วก็ต้องบรรยายให้เด็กๆไม่กลัวนะคะ แผ่นดินไหวหรือเปล่าคะ พี่อุ่นก้นบึ้มมากนะคะ แก้วหูจะแตก <laughs> เมื่อกี้ใครใส่หูฟังอยู่บ้าง
เมื่อกี้
เต็มหูนะคะ
เมื่อกี้ใครจับหางน้าอุ่นวิ่งนะน้ำเมยน้องเมย์ใช่ไหม
น้องเมย์อารีนา เขาเป็นเพื่อนรักกัน อารีนากับเนื้ออุ่น รับจ้างโห่ขันหมากค่ะน่าจะได้เงินดีนะแม่พลังเสียงขนาดนี้นะคะ ร้องจน FC ตกใจค่ะร้องกังวานมากนี่ ไลฟ์ใน TikTok บ้างนะคะ อยากเข้าไปกระหน่ำกดหัวใจ ไลฟ์ใน TikTok จะพยายามให้ได้วันเสาร์นะแม่ ถ้าแอดมินมากันหลายๆท่านนะคะ จะพยายามไลฟ์ให้ได้ ทุกวันเสาร์แน่ไลฟ์ใน TikTok นะคะใส่หูฟังค่ะเบาเสียงแทบไม่ทันเลยลูก
<laughs>
<laughs> โอ้เอ็นดูแม่นะคะ ต้องขอโทษแม่ๆด้วยนะคะนี่เป็นธรรมชาติของเขานะคะอยู่ดีๆก็กรีดกราดขึ้นมาน่าจะต้องเจอหรือเห็นหรือได้กลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ได้ยินเสียงแบบนี้คิดถึงใบบุญคนสมภารเลย สิงหาเอาอีกแล้ว สิงหาเอาอีกแล้วแม่นะคะ
พี่ปลอบ อะไรนักหนาหนู
พี่ผู้พานเอามือไปจับปากน้อง
เบาๆเบาๆอีกแล้วเบาๆใจเย็นใจเย็น
<laughs> เบาๆลูก รีโหลดหน่อยนะคะรีโหลดลงหน่อยแม่หูแตกแล้ว
แล้วจู่ๆก็โผล่ไม่หยุดด้วยนะ
ปลอบใจเด็กๆค่ะขอบพระคุณคุณมาริสานะคะสำหรับดวงดาว50ดวงนะคะ
คึกเหรอ แล้วจู่จู่จู่สิงหาก็โผล่ไม่หยุด
เออร้องไปแล้วก็
คึกเหรอ
ไฮดรอลิกโผล่นะคะ